ต้องบอกว่าเป็นดราม่าในรอบที่สามค่ะ เพราะว่ากระแสตีกลับไปที่ซุงแล้วก็ซอซอการ์ดนะหลังจากที่อุงเอิงเนี่ยเขาออกมาเปิดแชทขอโทษยูครีมแล้วก็เก๋ไก๋ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยถกกันสนั่นเลยค่ะ เรียกได้ว่าเรื่องนี้หลายคนก็ติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นมหากาพย์ดราม่าที่หลายๆคนเนี่ยโอ้โหพูดถึงอย่างมากเลยหลังจากที่กรณีของอุงเอิงเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์สาวค่ะ ได้มีการพาแฟนเก่าของยูซึ่งเป็นคนในทีมเนี่ยเข้ามาในสตูดิโอจนทำให้เพื่อนๆในแก๊ง SPD เนี่ยไม่โอเค แล้วก็ทยอย unfollow ไปเลย แล้วมันยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่หลายๆคนรู้สึกว่าทำไมเธอทำคอนเทนต์แนะนำเพื่อนเก่าสมัยมัธยม แต่ดันไปแคปภาพจากคลิปของเก๋ไก๋สไลเดอร์มาแปะในคลิปของตัวเอง แล้วก็ตัดหน้าของเจ้าของคลิปเนี่ยออกไป ซึ่งทางด้านของอุงเอิงเนี่ยก็ออกมาโพสต์ขอโทษผ่านทางสตอรี่อินสตาแกรมจนกระทั่งเรื่องราวนี้ค่ะ ซุงศตาวินเนี่ยออกมาไลฟ์สดนะคะ บอกว่าโอ้โหมันไม่ได้แล้วว่าอุงเอิงคือไม่ได้ขอโทษเพื่อนๆตามที่ตัวเองมีการลงสตอรี่เอาไว้เลยอ่ะคือขอโทษอะไรก่อน ซึ่งล่าสุดค่ะอุงเอิงเองเนี่ยเขาก็ออกมาเปิดแชทหลักฐานแล้วนะคะ ว่ามีการขอโทษยูขอโทษครีมแล้วก็เก๋ไก๋จริงๆใน อินสตาแกรม อืมแล้วก็บอกว่าได้มีการพูดคุยและทำการขอโทษแล้วจริงๆนะคะ งานนี้ก็เลยเกิดกระแสดราม่าตีกลับไปที่เอ่อทวิตเตอร์ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าทางด้านของซุง-ซ้อการ์ดเนี่ยก็เหมือนก่อนหน้านี้ออกมาแฉอุงเอิงว่าไม่ได้ขอโทษใครใช่ไหมคะกระแสตีกลับเต็มๆเลยชาวเน็ตก็เลยมองว่าอ้าวแล้วแบบเนี้ยจะออกมารับผิดชอบเรื่องนี้ยังไง เพราะว่าทางอุงเอิงเขาออกมาเปิดแชทหลักฐานแล้วนี่ว่าเขาได้มีการพยายามติดต่อขอโทษแล้วจริงๆ ไม่ได้เหมือนเห็นที่ซุงบอกเลยซุงบอกว่าไม่ได้ขอโทษแต่เขาขอโทษแล้ว ซึ่งชาวเน็ตก็เลยเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าแล้วอย่างเงี้ยแก๊งซุง-ซ้อการ์ดจะรับผิดชอบเขายังไง เพราะว่าตัวเองนี่แหละที่มาใส่ไข่บอกว่าอ๋ออไม่ได้ขอโทษใครคิดไปเอง ใส่ไข่ซะแก๊งนี่แหละเป็นแก๊งหลักที่ทำให้คนออกมาด่าอองอทั้งทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองแต่เล่นใหญ่มากเลย ที่จริงคือเขาขอโทษไปแล้ว แต่แค่ไม่คุยกัน แล้วซุงดันมาบอกว่า เอ้า ก็เคลียร์กันแล้วเรียบร้อยแล้ว เอาคลิปคนอื่นมาแปะลงช่องตัวเอง ขอโทษเขาหรือยัง พอซุงไลฟ์จบปุ๊บ ยูก็เลยรีบออกมาไลฟ์ตอบเพราะว่ากลัวว่าคนเนี่ยจะเข้าใจซุงผิด ว่าแบบมีการขอโทษแล้ว คือเขาบอกว่าเนี่ยยูขอยูบอกว่าขอโทษผมแล้วจริงๆ แต่ผมตอบได้แค่ครับ เพราะว่าผมอึดอัดผมไม่อยากคุย ก็เรียกได้ว่าเคลียร์ใจกันแล้ว เคลียร์ใจกันกี่โมง ชาวเน็ตก็ถามแบบนี้ เห็นด้วยนะที่บอกว่าซอพูดเกินจริงเนี่ย ออเขาขอโทษแต่ยูเขาไม่รับไง แต่ถามว่าแก๊งหลักที่ทำให้คนด่าอออ่ะจริงไหมก็คือแก๊งนี้แหละ บอกเลยจ้า คนที่เขาด่าน่ะคือเขาด่าตัวนางนางนางทำตัวนางเอง เพราะว่าตอนที่ลงสตอรี่ขอโทษรอบแรกเนี่ยซุงไลฟ์เสร็จปุ๊บก็โดนสาปเหมือนเดิมแฮชแท็กก็ขึ้นเหมือนเดิม งานนี้บอกเลยว่าซุงและซอการ์ดเนี่ยโดนกระแสตีกลับเต็มๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยค่ะ